เรียกได้ว่าเป็นการอื้อฉาวของวงการตำรวจอีกแล้ว รอบนี้เป็นตำรวจหมอ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสนธิกำลังกับอย.บุกจับพันตำรวจเอกแพทย์หญิงอัญชุลี เพ็ชรรัตน์หรือหมอแอร์สังกัดโรงพยาบาลตำรวจแอบอ้าง สิบเอ็ด คลินิกสั่งซื้อยานอนหลับเสียสาว พร้อมยึดยาของกลางอื้อคาแฟลตตำรวจ พบเงินหมุนเวียนมากกว่า แปดสิบ ล้านบาท เปิดปฏิบัติการตำรวจและอย.ร่วมกันตรวจค้นแฟลตตำรวจและได้ควบคุมแพทย์หญิงสังกัดโรงพยาบาลตำรวจ หลังจากนั้นมีพยานและหลักฐานการสั่งซื้อยานอนหลับและและยานอกระบบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีการอ้างชื่อ สิบเอ็ด คลินิก และยังตรวจพบเงินหมุนเวียนมากกว่า แปดสิบ ล้านบาท ยาที่ตรวจพบเป็นยานอนหลับประเภทยาเสียสาว ด็อกเตอร์ธนกฤต จิตอารีรักษ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข และยังมีสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ และกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด เข้าตรวจค้นแฟลตตำรวจแห่งหนึ่ง ย่านอารี เขตพญาไท กรุงเทพ หลังจากที่ได้รับรายงานจากนายแพทย์วิทิต สฤษฎีชัยกุล รองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยา ท่านให้ข้อมูลว่าเจอความผิดปกติในการสั่งซื้อยา อัลตราฟูแลม หรือยานอนหลับ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ายาเสียสาว ยาชนิดนี้เวลากินเข้าไปแล้วจะมีอาการง่วงซึมและทำให้หลับโดยไม่รู้ตัว ในการสอบสวนพบว่าหมอคนดังกล่าวมีการสั่งซื้อยาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมเป็นเงินทั้งหมด สิบห้า ล้านบาท ในระยะเวลา สาม ปี ตรวจสอบการสั่งซื้อยาแบบผิดปกติ จึงได้เข้าพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและตรวจสอบเส้นทางการสั่งยา จึงพบข้อมูลแพทย์หญิงรายหนึ่งที่ได้แอบอ้างการสั่งซื้อยามากถึง สิบเอ็ด คลินิก โดยการสั่งซื้อยาดังกล่าวแล้วนำไปแจกจ่ายตามคลินิกต่างๆ ตรวจสอบพบเงินหมุนเวียนมากกว่า แปดสิบ ล้านบาท ข้อมูลยังระบุว่าแพทย์หญิงท่านนี้ได้ทำการสั่งซื้อยาและจำหน่ายและจ่ายเงินเพียงคนเดียว สถานที่เกิดเหตุอยู่ในบ้านพักของตำรวจ และยังพบกล่องเก็บยาจำนวนมากอยู่ในห้องพักดังกล่าว และยังพบผู้ดูแลหอพักรายนี้อีกหนึ่งคน ซึ่งเป็นบุคคลธรรมดาไม่เกี่ยวข้องกับเจ้าหน้าที่ ที่น่าสังเกตคือบ้านพักแห่งนี้ไว้สำหรับเจ้าหน้าที่ราชการหรือบ้านพักสวัสดิการ แต่มีบุคคลธรรมดารับราชที่ไม่ได้รับราชการเข้ามาอยู่ได้อย่างไร เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวไว้สอบปากคำต่อไป ส่วนแพทย์หญิงเจ้าของยาควบคุมตัวได้ที่บ้านพักและนำตัวไปสอบสวนแล้ว โดยยาที่พบในกล่องเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองและสี่ที่ถูกกำกับดูแลโดยอย.ถ้านำไปใช้ผิดวิธีอาจเกิดอันตรายต่อสุขภาพและร่างกาย และอันตรายต่อสังคมเพราะยาชนิดนี้ออกฤทธิ์ให้มีอาการง่วงซึมและเกิดอาการหลับเป็นอันตรายต่อผู้รับประทานยานี้ถึงขั้นอาจโดนล่วงละเมิดทางเพศก็ได้ พลตำรวจเอกสุชาติธีระสวัสดิ์อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจและรองประธานคณะกรรมการการปราบปรามยาเสพติดกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่าเจ้าหน้าที่ได้รวบรวมพยานและหลักฐานจนพบว่ามีการขายยานอกระบบให้กับบุคคลภายนอกและเข้ามาพักอาศัยในอาคารที่พักราชการและยังมีการขายยานอกจากนี้ยังมีพยานทางนิติวิทยาศาสตร์ทาง ดี เอ็น เอ ของบุคคลที่สัมผัสกับอุปกรณ์ยาและสั่งซื้อยาจากอย.เจ้าหน้าที่สามารถเช็คได้ทั้งระบบทำการสั่งซื้อยาการจ่ายยาและบุคคลที่เข้าร่วมขบวนการอีกไม่น้อยกว่าห้าคนเจ้าหน้าที่มั่นใจว่าสามารถเอาผิดได้แน่นอนเพราะเรามีพยานและหลักฐานแน่นหนาโดยแพทย์หญิงท่านนี้อาจโดนข้อหาความผิดทางวินัยและอาญาในการใช้สิทธิ์ที่พักอาศัยกับบุคคลภายนอกความผิดตามกฎหมายอาญาหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันครอบครองและจำหน่ายวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสองและสี่ซึ่งมีโทษแบบเดียวกับยาเสพติดและยังโดนข้อหาฟอกเงินอีกและอาจมีการยึดทรัพย์ต่อไปเรียกได้ว่างานนี้คุณหมอโดนเต็มๆงานนี้จะถูกหรือผิดอย่างไรก็รอฟังคำตัดสิน